สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่พลอยอ่านแล้วรู้สึกว้าวมากๆ ค่ะ นั่นก็คือ ปลาสบการณ์จริง ปลา iberry เขียนโดยนิ้วกลม หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวธุรกิจ แต่เป็นแรงบันดาลใจให้เรากล้าที่จะแตกต่างและสร้างความสุขจากสิ่งที่เราทำค่ะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้เพราะว่าชื่นชอบร้านอาหารในเครือ iberry Group มากค่ะ เลยอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณปลาประสบความสำเร็จขนาดนี้ เราไปดูรีวิวในรูปแบบละครสั้นกันเลยค่ะ ฉากออฟฟิศเล็กๆ เก่าๆ คุณปลากำลังนั่งเครียดอยู่กับโต๊ะทำงาน มีพนักงาน 2-3 คนเดินวนไปมาด้วยสีหน้ากังวล พนักงานหนึ่งคุณปลาคะ ยอดขายเดือนนี้ตกต่ำมากเลยค่ะ เราจะทำยังไงกันดีคะ คุณปลาถอนหายใจ พลอยรู้ค่ะว่าสถานการณ์มันยากลำบาก แต่เราต้องไม่ยอมแพ้นะ เราต้องหาไอเดียใหม่ๆ อะไรก็ได้ที่มันแตกต่างและโดนใจลูกค้า พนักงานสอง แต่เราลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ มันไม่ได้ผลเลย คุณปลาลุกขึ้นยืน ไม่จริง เรายังไม่ได้ลองทุกวิธีหรอกค่ะ ความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆ หรอกนะ เราต้องกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวก็ตาม เพราะความล้มเหลวนั่นแหละที่จะสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด คุณปลาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอกด้วยแววตาที่มุ่งมั่น คุณปลา พลอยเชื่อว่าเราทำได้ค่ะ เรามาช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างสรรค์ จนกว่าเราจะเจอหนทางของเราเอง ฉากตัดจบ ละครสั้นจบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ฉากนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลวของคุณปลา ซึ่งเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้ iberry Group ประสบความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้สรุปเส้นทางชีวิตของคุณปลา ตั้งแต่เด็กหญิงอัจฉริยะ จนกลายมาเป็นเจ้าของอาณาจักรร้านอาหารพันล้าน เราจะได้เห็นแนวคิดวิสัยทัศน์และองค์ประกอบต่างๆ ที่ช่วยผลักดันให้ธุรกิจเติบโตได้ รวมถึงการสร้างทีมที่แข็งแกร่งด้วยค่ะ นอกจากนี้หนังสือยังเปิดเผยบทเรียนจากความล้มเหลวที่คุณปลาต้องเผชิญหน้า ซึ่งเขียนโดยนิ้วกลมที่ถ่ายทอดเรื่องราวเข้มข้นมากๆ พลอยชอบที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นแค่ความสำเร็จ แต่ยังให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ สิ่งที่พลอยชอบที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือเรื่องราวของคุณปลาที่กล้าที่จะแตกต่าง และไม่กลัวที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่าบ้า นอกจากนี้พลอยยังชอบภาษาที่นิ้วกลมใช้ในการเล่าเรื่อง มันอ่านง่าย เข้าใจง่าย และให้แรงบันดาลใจมากๆ ค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะเป็นเพราะพลอยอยากอ่านเรื่องราวของคุณปลามากกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะ หัวเราะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ คนที่อยากพัฒนาตัวเอง หรือคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของผู้หญิงเก่งค่ะ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5/5 ดาวค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกอิ่มเอมใจและได้ข้อคิดดีๆ มากมายเลยค่ะ สรุปแล้วปลาสบการณ์จริง ปลา iberry เป็นหนังสือที่พลอยแนะนำให้ทุกคนได้อ่านค่ะ มันจะช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองค่ะ ถ้าใครสนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันบ้างหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือดีๆ แบบนี้อีก บ๊ายบายค่ะ